ข้ามาบึงปุยมากปุยมากไม่แหงเบ่สปินแหงบึงเด็กปุยมากบไปไม่แหงเินแล้วเินดิ้แล้ว <c oughs> ป็นีนึ่งแล้วไม่ไม่เดี๋ยว

ไปตรงไหนสนัมเนมันใส่ใส่้มมิดกระเตมบไดสซคิงว่าขีค่ายเด้ดมีแต่ใบแม่แหงล้วนวน,นี่ใบแม่แหงล้วนเ้ยนี่น นหันาใหมไม่นอตอบพี่ว่าอาแกงเอายังหันเอาเปลือกมันมาทิ้ม uh สี่นี้เฮ้หันแลเฮากะฮอนฮอนเอาขึ้ยาออกใส่แต่ดินส้มปุวยแหล่นี่เคยใส่ เคยใส่ลเลยท่านหนึ่งเคยเห็ดลเลยต่นหนึ่งจังหวะเห็ดที่ใจมาเห็ดุเห็ดตอนนั้นใด่สองีเป็นดินคือกันใส่ผักงามงาม I'm